ตอนนี้เรามาถึงพัทยาใต้แล้วค่ะ
Il va complet.
สวัสดีค่ะ มูสิแปลกใจว่าอยู่ใสเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นไกลๆไหมคะ สนามบินสุวรรณภูมิจ้า มาธุระอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอ้ย คนละขับก็ ขับไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมินะจ๊ะเนาะ ถนนเข้าสุวรรณภูมิเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอ่อ ถ้าเขาพิษเขาหลงก็คือหลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องเบิ่งถนนซอยพ่อใหญ่เพิ่นจ้า
Ah, qui c'est marqué là?
โอ้ย ไอ้ Welcome to สุวรรณภูมิ Airport เจรี โอ เค
Et là, car park.
อ่าฮะ
C'est pas tout droit là-bas qu'il faut aller?
Terminal นูตูดัวเจรีโอเค เดี๋ยวเบิ่งถนนซอยเพิ่นก่อนจ้า โอ้บุกุปอบเปิดมันเต สนามบินร้างจ้าพี่น้อง
Interdiction de filmer, c'est marqué.
หืม
Interdit de faire.
อ่า อันนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะจ้าพี่น้อง ฝั่งขาออกเนาะจ้ะ เป็นชั้นขาออกอ่ะจ้ะ จะไม่มีมีสายการบินบางบางประเทศเป็นไฟพิเศษ อะไรประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง กสิบ่มีคนนะจ๊ะเนาะ
Oh, le petit au milieu là.
อ่าโอเค
Pop, pop.
เว้ยปอกปอก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาฮอดอ่างศิลาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้คืออัน อ่างศิลาก็คือโมเดิร์นเพิ่นอันหยังวะเขาเรียกว่าอหยังนี่จ้ะโคกนี่จ้ะพี่น้อง ฝรั่งว่าอยากกันยกเอาโคกอยู่อ่างศิลาไปจ้า
เลี้ยวขวา
<laughs> โอ้ยน้องพี่น้อง นี่จ้ะอันนี้คือร้านข้างๆนะจ๊ะที่สิเขาไปอ่างศิลาจ้ะพี่น้อง จะมีแต่ร้านเออ ขายของ พวกรูปปั้นต่างๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็สัญลักษณ์ของอ่างศิลาก็คือ โคกเลยแหละพี่น้องนี่จ้ะร้านขายโคกจ้ะร้านขายโคก สัญลักษณ์ของอ่างศิลาจ้ะพี่น้อง ตรงนี้น่ะเคยมาแหละจ้าเคยมาแหละเทื่อนึงแหละจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ <laughs> อันนี้เป็นตลาดสดจ้ะของอ่างศิลาเนาะจ้ะเนาะกสิมีอาหารทะเลจ้ะเพราะว่า ตรงนี้มัน ติดทะเลเนาะจ้ะ กสิมีร้านอาหารทะเลหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ
On était venu une fois là.
วิชลี
Il y a la marquette.
อืมเคยมาแล้วเทื่อนึงจ้ะ พี่น้อง
À gauche là.
เพราะว่าตรงนี้เออใช่ใช่ใช่เนี่ยฝรั่งจำได้ ตรงนี้เคยจอดรถแล้วเป็นตลาดจ้า
Marquette.
เป็นตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาจ้ะตรงนี้นะคะเนาะพี่น้องเนาะ คนเต็มตลอดเวลาจ้า ซื้อของอาหารทะเลเนาะจ้า ฝั่งนี้เป็นทะเลจ้า ฝั่งนี้เป็นทะเล อีพออยากเห็นทะเล <laughs> ขับรถจนหอด เอ่อ อ่างศิลาจ้ะตอนนี้นะ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เขาสามมุกนะจ้าตรง เลยอ่างศิลามาหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอัน โอ้ยบรรยากาศพี่น้องจ้า เดี๋ยวเบิ่งฝรั่ง ฝรั่งเสียบอง
C'est la mer, regarde au fond.
โอ้ โอ้
C'est cinq kilomètres, tu vois pas la mer.
นี่จ้า อันนี้ตรงเขาสามมุกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะสิต parking là-bas
À droite, non?
โอเค เดี๋ยวสิจอดรถจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่งจ้ะ
Ah, c'est pour bicyclette, là.
วิเฉลี จอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง มาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า
Oh putain, la mer ici.
ว่าตรงนี้สวยมากเลย ตรงเขาสามมุกด้วยจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
Tu vois la différence? Ah, il n'y a pas une herbe, c'est tout sec.
อ่า มาเบิ่งทะเลจ้า
Oh putain,
สายเลาะค่ะ สายเลาะ <laughs> สายเลาะตัวจริงจ้ะพี่น้อง <laughs> มันมันเป็นทางลาดจ้ะพี่น้อง <laughs> มีบันไดแต่ลงนี่ นี่จ้า สวัสดี
Pas mort.
โน
Ça sent pas bon la mer, ça sent rien du tout.
จ้าตรงนี้เป็นเขาสามมุกจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เนี่ยให้เบิ่งงามๆจ้ะพี่น้องของเทิงจ้า เขาสามมุกตรงอ่างศิลาจ้า จ้าพี่น้อง งาม งามอยู่จ้ะพี่น้อง Ça va <laughs> Moderne ici.
Ouais, par rapport on avait les sièges, la place.
Oui oui เพิ่นเฮ็ดเอ่อสำหรับเบิ่งวิวเบิ่งหยังจ้ะพี่น้องอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตรงเขาสามมุกเนี่ยมันสิมีลิงเนาะจ้ะเพิ่นก็สิเอาอาหารมาเพิ่นสิมาให้อาหารลิงตรงนี้จ้ะพี่น้อง เห็นเห็นเห็นเศษอาหารนะก็สิว่า
Il va pas tailler en bas, ça, là-bas.
เออ non nous pas arriver maintenant. พ่อใหญ่ก็มีแต่ว่าฮอดพัทยาจ้ะบ่แม่นเด้อจ้าอันนี้เป็นทะเลบางแสนนะจ๊ะเนาะเป็นชายหาดบางแสนจ้ามื้อนี้พาเพิ่นเลาะจ้ะพี่น้องพาเพิ่นเลาะเอ่อเพิ่นอยากเลาะอันถนนชายทะเลน่ะนะจ้ะพี่น้องอืมก็เลยตอนนี้ฮอดบางแสน จ้า
Ah oui, il y a les grues là maintenant.
มีคนบอมีเล็กน้อยจ้ะพี่น้อง มีเล็กน้อยจ้ะพี่น้อง
Pareil.
อุ้ย
Hein? Non, c'est un pavillon de
อยู่อันตรงชายหาดบางแสนนี่ตรงตรงตรงนี้คนหลายจ้ะพี่น้อง อืมรถเต็มจ้ะรถเต็มทั้งสองข้างทางเลย แต่กสิบลงอันย่างด้วยจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันฮ้อน พี่น้องมันฮ้อนจ้ะพี่น้อง เอามาฝากเนาะจ้ะเนาะติดตามต่อไปว่าปลายทางอยู่ไสจ้า เราจะเลาะถึงไหนวันนี้
Ils ont refait les trottoirs, hein.
ถึงไหนแล้วคะ
Trottoirs nouveaux.
โอ้เขาทำโอ้ยเป็นพัฒนาจ้ะพี่น้อง
Hein? On peut marcher bien.
เพิ่นปูไอ้ข้างทางใหม่จะริมฟุตบาทฝรั่งว่า
Là, c'est pas fini encore.
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เฉลยค่ะ ใครรู้ว่าที่นี่ที่ไหนโอ้เพิ่น กำลังเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้อง
Oh, oh, c'est toujours un travaux, quoi. Oh là là.
อ๋อ โอเค
Pas fini, il est finito.
ชายหาด
Oh, ils ont fait la plage grande.
อ๋อ ประเทศใหม่เบิดจ้ะพี่น้อง ประเทศใหม่จ้ะ ให้เดาให้เดาซะก่อนยังบ่เฉลยจ้ะพี่น้อง ประเทศถนนใหม่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ ประเทศชายหาดกว้างกว่าเก่าจ้ะพี่น้อง
Côté Tower, là.
ใครเห็นเขาพระตำหนักพี่น้องผล <laughs> ตอนนี้เราถึงพัทยาแล้วนะคะ
C'est
แต่ว่าเรายัง
hein.
ไม่ถึงน้องนะคะ
On fait,
น้อง
voilà.
เรามี เอฟ ซี ค่ะ <laughs> เรามาหา เอฟ ซี ตัวยงของเราค่ะพี่น้องป่องไป พามาเบิงชายหาดพัทยาเนาะจ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปสิมาเที่ยวกะ อย่าเพิ่งมาเด้อจ้า <laughs> เพราะว่าเพิ่นกำลังอัน
Oh, tout vide.
ไอ้ท้าโวอยู่จ้าก็คือเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่อยู่จ้า อืม
Oh putain, tous les bars ils sont fermés.
โอ้บาร์ปิดหมดเลย ฝรั่งบอก
Tout fermé.
นี่จ้า เพิ่นเฮ็ดชายหาดยาวออกไปเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ทำชายหาดให้กว้างขึ้นกว่าเดิมมาจ้ะพี่น้อง ปิดหมดค่ะร้านคงร้านค้าปิดหมดเลยค่ะ
On a
อันนี้คือชายหาดพัทยานะคะ อันนี้ตรงพัทยากลางจ้ะพี่น้อง อันนี้ อ๋อ อันนี้เพิ่นก็รื้อจ้ะ โอ้ศาลอันนี้แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นรื้อไปไสเนาะพี่น้อง เป็นศาลที่คู่เมืองพัทยาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้อันนี้คือเป็น ใกล้จะถึงหน้าเซ็นทรัลแล้ว นี่จ้ะพี่น้องชายหาดพัทยาตอนนี้ก็สะอาดสะอ้านจ้ะพี่น้อง อืม ก็ขี่รถเลาะก่อน ก่อนที่จะเข้าไปหาน้องเพื่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
Tous les bars fermés. Les restaurants, tout ça, tout fermé.
ร้านอาหารปิดหมดเลยฝรั่งบอก อืม ใครเห็นป้ายพัทยาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่ในรถจ้า โอ้พัทยากว้างมากเลยชายหาดกว้างมากเลย ป้าดพี่น้องคักคัก วิวสวย อันนี้เป็นชายหาดพัทยาจ้า โอ้ยสุดยอดเลย โซนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้นี่ไงเซ็นทรัลมาร์ค เซ็นทรัล
Tout vide, hein. Il y a des grilles.
เซ็นทรัลก็
Ouais, tout ça, c'est tout vide.
ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าครับเพราะไม่มีคน
Hein.
<laughs>
Tout vide, hein.
โอเคเนาะค่ะเนาะเอาวิวบรรยากาศชายหาดเมืองพัทยามาฝากจ้า พัทยากลางจ้ะพี่น้อง บายบายจ้า
Bye bye.
บายบาย